วันนี้เรามาคุยกันต่อนะครับ จากเมื่อวานในเรื่องคุณภาพอากาศ หรือว่าปัญหาหมอกควันไฟป่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ พื้นที่ภาคเหนือนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน น่าน แพร่ ภาคเหนือทั้งแปดจังหวัดมีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับ จากที่พูดไปเมื่อวานว่าการสั่งมาจากข้างบนคือในระดับ กระทรวงจังหวัดลงมาถึง พี่น้องประชาชนข้างล่างเนี่ยนะครับ สั่งเท่าไหร่เขาก็ ทำบ้างไม่ทำบ้าง นะครับ ถ้ามีเจ้าที่ก็ไม่ทำ ถ้าไม่มีเจ้าที่เห็นก็ทำ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาลองมาดูอีกกลับด้านหนึ่งนะครับ กลับด้านหนึ่งนะครับ ก็คือให้ พี่น้องชาวบ้านนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะครับ ในพื้นที่เนี่ยเขาเป็นคนคิดเองนะครับ ว่าในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละตำบลนั้น เขาจะมีวาระหมู่บ้านเนี่ยนะครับทำประชาคมกันเลยนะครับ ว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย สาม หกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ห้ามเผาเด็ดขาดเงี้ย สมมติว่านะครับ ห้ามเผาเด็ดขาด ชาวบ้านเขาก็จะรวบรวมกันนะครับ ปรึกษาหารือกัน คุยกันว่าในแต่ละหมู่บ้านนั้นจะต้องไม่มีการเผา ช่วยเป็นตาสับปะรดช่วยกันดูนะครับ ถ้าเผาเนี่ยจะต้องออกกฎหมู่บ้านนะครับ มีการปรับ มีการ มีบทลงโทษในชุมชนนั้นหมู่บ้านนั้นนะครับ ซึ่งทำทุกหมู่บ้าน ลองท่านลองนึกดูนะครับ ว่าถ้าทำทุกหมู่บ้านนั้นผลจะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ ไม่มีการเผาทุกหมู่บ้านนะครับ โดยให้นะครับ โดยให้ส่วนราชการนะครับ มีกรอบนโยบายคอยที่ให้ support ให้ความช่วยเหลือ นะครับ ตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ลงมาถึงถึงองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ดังนั้นเนี่ยลงมา support มาช่วยมาดูนะครับ โดยเฉพาะ องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นจะ support ในส่วนของภาพรวมในตำบลนั้น นะครับ ในพื้นที่ของตนเอง และองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ support ในภาคส่วนของจังหวัดนะครับ ในการที่จะช่วยหน่วยงาน พวกป่าไม้พวกนี้นะครับ ในการที่จะดับไฟ หากเกิดกรณีเป็นไฟป่า หรือว่ามีการเผาอะไรเนี่ยก็ใช้ ประสานหน่วยราชการนะครับ ในการดับ เช่นทหารที่มีเครื่องบินนะครับ น้ำไปพ่นอะไรต่างๆนะครับ ดังนั้นก็จะทำให้ มีการร่วมมือช่วยเหลือกันมากขึ้นนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ในการที่จะช่วยกันทำให้คุณภาพอากาศที่ดีขึ้นนะครับอลองนะลองทำดูนะครับ สักปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งทำทุกหมู่บ้านทำทุกบนทั้งจังหวัดทั้งแปดจังหวัดภาคเหนือ ลองดูครับ ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยให้รัฐบาลเขาไปประสานให้ความร่วมมือนะครับ อย่างเต็มที่เลยนะครับ ดังนั้นก็ลองดูนะครับ วันนี้พบกันสั้นๆแค่นี้ครับ สวัสดีครับ